ตอนนี้อยู่ไร่สุวรรณนะคะ ขาเข้ากรุงเทพจ้า
อยากจะซื้อพันไม้ที่ยายทองนาคเขาชอบอะไปฝากเขา
นั่นก็คือ
น้อยหนามาเลย อ๋อ สวัสดีครับ
น้ำพริกคุณแม่
น้ำพริกคุณแม่ทองนาค
คุณแม่ทองนาค
เออฉันดูเธอตั้งแต่เธอสร้างบ้านนะคุณคุณ
เออ โอ้โหน่ารักจริงๆเลย
ดูตั้งแต่สร้างบ้านเลย
สวัสดีครับ
ตั้งแต่แบบ
สวัสดีค่
ตั้งแต่ไม่มี
ทำ
ะ
อะไร
ตั้งแต่ไม่มีอะไร
ตั้งแต่ไม่มีอะไรจนตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรอ๋อ
ไม่ ตั้งแต่ไม่มีอะไรจนจนจน
จนตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไร
เออตั้งแต่คุณแบบว่าโควิดทำทำบ้านโอ้ยบลาบาบาฝนรั่วอะไรใดๆขนสาดคุณ
เออ
แม่ไม่มีที่นอนตอนนั้น
แม่ไม่มีที่นอน
มะกรูดต้นเท่าไหร่จ๊ะเนี่ยทำไมงามจัง
สำหรับคุณพี่นะคะหนูให้คุณพี่เจ็ดสิบบาทเลยค่ะ
โอ้ต้นสวยจังเลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ทำเอง
ไหนไหนต้นไอ้นี่อ่ะ
น้อยหนาเอาไปปลูกที่ไร่เลยเอาไปปลูกที่สวน
น้อยหนา ใช่ จะลองไปดูซิ
เพชรปากช่อง
ที่ปลูก
เพชร
ใช่
ไอ้ใหญ่ๆใช่ไหม
ปากช่องนี่คือลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
big size
ใหญ่ๆ
อันนี้ลูกใหญ่ค่ะลูกใหญ่เลยค่ะ
อืม
ก็ดีนะ
ใช่
เอาไว้ต้นเดียวก็เหลือเฟือละ
ใช่ปีเดียวค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ปีเดียวได้กินลูก
อันนี้จะได้กินเร็วนะ
แล้วแล้วปลูกปลูกที่บ้านจะจะ
เขาซื้อเวลา
ปีเดียวได้กิน
ออกไหม
โห
ที่ไหนก็ได้
ดินของคุณนะคะ
ใช่เลยใช่ไหม
มันใช่เลยน้ำก็เยอะดินก็ดี
น่าจะได้เนาะ
ได้ที่สุด
นี่ไงอยากได้ไม่ใช่เหรอ
องุ่น
องุ่น
แต่สำรานก็ขนไปแล้วเสียองุ่นเนี่ย
เอา
เขาขนไปแล้ว
โอเคแจ็คกี้ครบ
โอ้โหแล้วรถเรามีใส่เหรอเนี่ย
เออว่า
ได้ไหม
เอาเอามาลองดูเดี๋ยวเราเอา
รถตู้วะเนี่ย
นุชจะห่อให้
เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวเขาห่ออย่างดี
คุณ นะคะนะคะ
อุตส่าห์ เอาเอาเอา
โอ
โอเค
เอา
เคห่อห่อห่อ
ต้องต้องรดนมสดไหม
อะไรนะคะนมสดใช่ค่ะ
ต้องเอานมสดราดพื้นใช่ไหม
โหคุณพี่คะนมสดลาพื้นดีที่สุดในโลกเลย
เออนมสดเอามากินเถอะ
จริงๆอ่ะคุณ
อืม
นมสดผสมผสมผสม ผงชูรส
อืม
ผสมเอ็มร้อย
อืม
นะคะแล้วเราผสมผสม ฉีดมันคืออาหารทางใบอย่างดีที่สุดในโลก
อืม อื ม
เกษตรบอกมาเองเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยอะไรใดๆนมสืด
อืม อ ม
ก็ไม่เหลือซื้อปุ๋ยแล้วละเพราะซื้อเอ็มร้อยซื้อพวกชูชูรสชื่ออะไรเนี่ย
นมสด
เอ็มร้อยมันเป็นวิตามินนะมันจะบำรุงเลย
เออ เออ เออ
โอเค
ใช่เราไม่ต้องซื้อปุ๋ยอีกเคมี
ฉีดบ่อยไหมคะฉีดบ่อยไหม
ฉีดเหรอคะอาทิตย์ละครั้งฉีดไปเลยค่ะผสมกับน้ำยาล้างจานน้ำมันพืชมันจะช่วยอะไรใดๆได้หมดเลย
อาทิตย์ละครั้ง
นี่มาแล้ว มีที่ใส่ไหมนะ เหลือเฟือนะ น้อยหนามะไฟ
กลางดงเก้าไร่ในการปลูกน้อยนา
โอ้ขอบคุณครับอันนี้
ปลูกเอง
ซื้อน้อยหนาได้ลูกด้วยทันที
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสุกแล้วค่ะพรุ่งนี้เพราะว่าฝากคุณยายนะคะเพราะคุณยายเขาชอบกินของโบราณ
แต่นี้ยังไม่สุกนะ พรุ่งนี้ คุณยายเอารู้ได้ยังไงว่ายายเขาชอบกินน้อยหนามากๆเลย
คุณกำพูลคะคุณยายชอบกินน้อยหนาที่เป็นโบราณ
นี่ ใช่
คุณกำพูลให้ไปกินแล้วแกจะหลับตาถึงตอนเด็กๆที่แกกินน้อยหนาโบราณจากกลางดงฝากคุณยาย
ใช่ โอ้โห อือหื
เอฟ ซี คุณยาย
อของแท้ของแท้เด้นี่พี่นุช
ของแท้ของแท้
ของแท้รู้ว่ายายเขาชอบน้อยหนาเล็กๆอย่างนี้ด้วยนะ แล้วสุดยอดอ่ะสุดยอด
ใส่ปุ๋ยนะคะ
นะ
คุณมีปุ๋ยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ปุ๋ยอะไรนะ
ปุ๋ยที่ใส่ต้นไม้ที่บ้านนะคะ
พี่ชายพี่สมพรน่ะเขา
พี่สมพรเขาทำอยู่แล้ว
เขาเก่งอยู่แล้ว
อ๋อดีมากเลยค่ะ
ก็เลยคิดว่าน่าจะดูแลต้นไม้ได้ดี
ดีค่ะพี่
ก็เลยกล้าซื้อลงต้นไม้ใหญ่เลย
ใช่เราต้องมีคนดูแลอย่างดี
ครับ
ต้นไม้เราจะได้แบบ เดี๋ยวแถมไผ่ไปปลูกนะคะ
ไผ่อะไรอ่ะ
ไผ่ที่ไผ่กิมซุง ที่มัน
อ๋อ
คุณพี่ขาที่มันจะกินกิน
แล้วถ้าไปเที่ยวทางโน้นนะอย่าลืมแวะไปเที่ยวนะ
อันเนี้ยเขาจะกิน
อืม
กิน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 ลำเอาไม่ใช่กินลำค่ะปลูกเพื่อจะกินหน่อใช่
อ๋อ กินหน่อ ทำสวนเกษตรใหม่ๆเนี่ยปลูกไผ่ดีที่สุด ได้ร่มได้กิ่งได้หน่อ
จะได้คิดถึงเรา
อือหือ
ไผ่นี่คือรอดค่ะ
จะเรียกจะตั้งชื่อว่าไฟไผ่พินุษนะ
ไผ่พี่โน้ต
อ่าไผ่พินุษ ออกมาดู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 ไอ้นี่เขาสิสีสันสวยงามจังเลยนะ โห อันนี้เขาเรียกอะไรนะ ราชินีป่ะ
ชิมเลยค่ะ
ฮะ
มีให้ลูกค้าชิมไหมลูกเปิดให้ลูกค้าชิม
มะเขือเทศโซลาริโน
โซลาริโนโอ้ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรครับ
ชิม
หวาน
มันคืออะไรอ่ะ
เขาเป็นมะเขือเทศหวานค่ะ
แล้วเนี่ย
นี่แตงกวาฮอลแลนด์
แตงกวาฮอลแลนด์
หานี่ล้างแล้วสีเหลืองก็อร่อยนะ
โคตรอร่อย นอร้อยหนึ่งล้างให้ด้วยได้ไหม
ได้เลยค่ะทานบนรถ
จะนั่งทานบนรถกัน
ได้เลย
เอาสี แดงนี่แหละ
พระได้นะคะ
อืมข้าข้าข้าก็ได้
ได้
เอา
เอาแดงมากกว่า
เฮ้ยนี่นี่นี่มานี่มานี่
ยังไม่หมดอีกเหรอไม่ใช่ยังไม่หมดอีกเหรอ
มานี่ ผมจะให้คุณชิมไหมนี่
ตอบก่อนยังไม่หมดอีกเหรอ
เอ่อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่เงินนะ
เนี่ยหมด
ยังไม่หมดอีกเหรอเงิน
หมดแล้วหมดแล้วนี่ผมจะให้คุณชิมไหมนี่ดู
อุ้ยมันคืออย่าง
ชิมดูก่อน เขาล้างแล้วชิม
มันคือมะละกอ
โอ้
มะเขือเทศ
เป็นไงเป็นไง
อร่อยมาก
เออเห็นไหม
อร่อยมากพันพันอะไรอ่ะ
โซลาริโน่ค่ะ
โซลาริโนจาก จากฮอลแลนด์
โซลาริโน
เนเธอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ ตอนนี้ผมสั่งให้แล้วเหลือแต่คุณมาจ่ายตังค์แค่นั้นเอง
บอกแล้วว่ายังไม่หมดอีกแล้วเงินน่ะ
อืม
อันนี้ก็น่ารักเนาะ
แตงกวาเนเธอร์แลนด์
โอ้อุ๊ยปลูกเก่งจังเลย
ชิมค่ะอันนั้นคือโตเต็มที่แล้วนะคะอันนั้นเก็บมาเช้าเช้าเลย
แต่อันนี้อร่อยจริงๆเลย
เหมือนเหมือนรสชาติเหมือนแตงกวาไทย
ซื้อให้แล้วไว้นั่งกินกันบนรถเลย
อืม
โอ้โหนะ
อร่อยอร่อยโอเคโอเค
อย่าลืมล้างนะลูก ล้างให้หน่อยนะ
โอเคเลยโอเคเลยอร่อย
โอ้ลูกเบลเลอร์
รับประกันคุณภาพซื้อไปไม่เหี่ยวทิ้งค่ะได้ทานแน่นอน
อืม
ไม่เหี่ยวทิ้งวันก่อนเห็นเหี่ยว
<laughs> ได้ทิ้งจริงๆ
กินไม่ทัน
ของหนู
เอาเอาสักลูกไหมล่ะอะโวคาโดอย่า
ของหนู
หนึ่ง
เอาไปเยอะ
ซื้อไปไม่เหี่ยว
หนึ่งร้อยเอานี้ก็เดี๋ยวพี่จ่ายเองอันนี้ลูก
ไม่ไม่ได้อยู่
เพิ่ม
เอา
ฮะ
เอาเอา
เพิ่มก็ได้นะคะ
อะโวคาโดเอาสักสองสองลูกจ้ะ
นี่
ได้ค่ะ เวลาไปเลือกที่อื่นเลือกหัวอ้วนๆนะคะเขา
ฮัลโหล
อืม
จะแก่เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยเรียกของ อย่างเงี้ยคือของ
อ๋อ
อย่างเงี้ยคือส่วนหัวส่วนหัวอ้วนืๆเข้าไปอย่างเงี้ย
อ ม
ก็คือเขาจะแก่เอาไปเวลาสุกเขาจะไม่เหี่ยว
อ๋อ
นี่คือใช่ใช่คิดว่าได้ไหมแต่ว่าอันนี้มีอีกประมาณอีกสองวัน
กินไม่ทัน ได้จ้ะ
อีกสองวัน
คราวนี้เวลาสุกเขาจะสุกจากขั้ว สุกจากขั้ว
อืม
ให้กดดูใช่ไหม
นิ่มถึงไหนทานแค่นั้น
อ๋อเหรอ
ส่วนที่เหลือวางอุณหภูมิห้องไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ
อ๋
อย่างเช่น
อ๋อ
อ
วันนี้พรุ่งนี้
นิ่มถึงไหนกินถึงนั้น
ใช่ค่ะ ถ้านิ่มถึงตรงนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้มะรืน
อันนี้ยังไม่นิ่ม อ๋อเหรอมันจะค่อยๆสึกไปแบบนั้น
โอ้ย ไอ้ยะ ค่อยๆสุก
ค่อยๆวางอุณหภูมิห้องไม่ต้องเข้าตู้เย็น
เนี่ยคนไม่รู้ไม่
เออถ้าเขาเพียมอย่าช้ำๆเนาะอื
อืม
ถ้าเข้าตู้เย็นร้อนนิ่มจนทานไม่ทันค่อยเข้าตู้เย็น
ม อื
โอเค
ม
สองลูกก็คือได้พรุ่งนี้มะรืนนะคะ
จ้า
ครับ
พรุ่งนี้มะรืน
โอ้ยถึงบ้านสวนแล้วนะคะ ไหนคนไหนคือช่างสำราญ
ไอ้ตาอุ้มมาเหรอ
โอ้นี่ช่างสำราญนะคะ โอ้ยว่ายงามจังเลยค่ะ
โอ้
นานๆได้เจอ คือ
พอดี
ผ่าน
พอดีไปพี่ไมค์มาไงก็ได้ต้นไม้จากพี่ไมค์มาอีกแล้วครับอันนี้อะโวคาโด
<laughs> โอ้โห
ไม่รู้จะปลูกขึ้นหรือเปล่านี่นี่นี่ผักหวาน
ผักหวานได้มาสองต้น
ต้นใหญ่เลยผักหวาน
เขาบอกปีเดียวพี่พร ผักหวานป่าปีเดียวได้กิน
จริงๆเอาป่ะพี่พร ฮะ เอาไม่ถนัดกาแฟ ไม่ถนัดกาแฟดำ นะ วินอยู่
วินอยู่
วิน
วินแปลว่าชนะ
วินแปลว่าอะไรจ๊ะ
<laughs>
วินเมื่อคืนนี้ โอ้โห
เมื่อคืนเมื่อคืนเขามีคู่ขามาค่ะ สำราญ
ช่างสำราญ
ถามถาม
เออ
มาเอ้ยจ่าฝูงแกแกต้องมาเรียกเอาป่ะจ่าฝูงอ่ะ
จ่าฝูงยังเงียบอยู่เลยอ่ะ
นอนบนบ้านเหรอ
อ่า
โอ้โห โอ้เอาแล้ว
ลูกน้องตื่นหมดแล้วนะไอ้มาร์คไอ้ไอ้ขุนไอ้อะไรนั่นน่ะ เอาไหมกล้วยตาก
ไหนกาแฟคะอ๋อมีแล้วเหรอ thank you thank you ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวนะ
นี่ไงกาแฟ คุณ นี่กาแฟคุณกล้วยตาก เดี๋ยวเช้านี้ เอาอะไร
โอ้แม่ครัวตื่นเช้ามากอะได้ยินเสียงตามป้องป้องเนี่ย
ไม่ได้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 ข่าวว่าเขาจะไป ทำสวนกันจะกินข้าวแต่เช้า
เขาจะไปทำสวน
วันนี้ลงสวนแต่เช้าครับ
ก็เลยต้องตื่น
ก็เลยแม่ครัวแม่ครัวตื่นเป็นคนแรกเลยป่ะเนี่ย
เออกาแฟร้อนๆยามเช้าอร่อยจริง นะ กาแฟนี่หอมดีนะ ขอบคุณพี่ตุ๊กนะฮะเอากาแฟมาฝาก เออแล้วขอบคุณพี่นุชด้วยนะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้พี่นุช ขอบคุณพี่นุช เขาเอาไอ้
อ่าน้อยนา
ไม่ใช่
นุชอ๋อ ยังมาไม่ถึงเลย
พี่นุช ถึงแล้วเมื่อคืนกินหมดแล้วด้วย
เอาละเอาจริงดิ
เออเป็นไอ้เฟรนช์ฟราย
อ่ะพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กมาถึงแล้วใช่ไหม
มาจากประเทศญี่ปุ่น มาแล้วโอ้คุณรัชนีไม่รู้สิไปนอน
อ่าหลับแล้ว
พี่นุช ฝาก ขนมจากญี่ปุ่นมาให้แล้วก็มีชา นะฮะชาจากญี่ปุ่นขอบคุณมากนะฮะขอบคุณครับ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวนะฮะ
อืม อืม
เนี่ยกล้วยตาก อร่อย กล้วยตากแม่ทองนาคยามเช้ากินกับกาแฟ
อยู่ละ
ก่อนจะลงการลงงาน
โอ้โหเนี่ยเพิ่งเหลือไปเห็นค่ะมุมโน้นพี่กำภู
อืม
อันนั้นคืออะไรบ้างเนี่ยนะ
ก็ ทางโน้นช่างสำราญเขาขนต้นไม้มา
โอ้โหมี
ผมยังไม่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาตื่นมาจารไนของเขา
มีดินปลูกมีก็เยอะอยู่นะ
อ่า ใช่อันนี้เราเอามาจากปากช่อง นะฮะ
อืม
มีที่ให้ปลูกไหมพี่ช่างสมพรตอนนี้ <laughs> ยังมีเหลือ
<laughs>
ยังมีเหลือที่ดินให้ปลูกไหม
ตัดตัดอันเก่าทิ้งไหมล่ะ
รับบริจาคที่ดิน
<laughs>
<laughs> ใครใครเบื่ออยากจะบริจาคที่ดินให้เราปลูก ช่างช่างพรจะไปทำอะไรเช้านี้
อื้อหือ
เก็บผักครับ
อ๋อ
เก็บผัก
เก็บผักอ่ะ
มีผักให้เก็บเหรอคะคุณพี่
ไปดูเลย
ไปดูเลยเฮ้อ
ว้าว
คือถ่าท่ายเห็นว่าไปเบิ่งกันหน้าสนะ
เออ เดี๋ยวผมเตรียมชุดเก็บผักอยู่
<laughs>
ผมมีชุดเก็บผักของผมนะ
งานไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าคอสตูมแน่นมากเลย <laughs> พี่มันเป็นเกลียวเข่าได้สิได้ใส่ถุงมือ
เพราะว่า เอาผมไปดูไอ้นี่แล้วคุณรัชนี ผักหัวครกอะที่คุณอยากกินน่ะเดี๋ยวจะพาไปเก็บ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์
เออ
จะจะจะสอยมันเหรอ
ไม่ ยอดยอดยอด
อ่า
จะพามันมียอดมีอะไรกินได้
เหรอ
เออทำอะไร เอาเราได้กินเด้อ
เอามะนาวมาใส่อีหยัง
ไหนไปดูมะนาวหน่อยสิมาดูมะนาวมามาดู
เมนูหยัง
โอ้มะนาว
ดกนะเนี่ย
มะนาวต้นนี้ดกเนาะ
ดอกละลูกใหญ่มากแต่น้ำไม่รู้
แต่เปลือกหนาใช่ไหมต้นนี้ได้ข่าวว่าเปลือกหนามาก
มันจะเป็นพันธุ์เปลือกหนาหน่อยแต่ใช้ได้
ลูกใหญ่
พันครับอาจจะเปลือกหนาหน่อยอันนี้แก่แล้วเนี่ยเพชรเอาไปได้ เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะหล่น
แล้วถ้าบีบ
อันไหนอันไหนที่มันแก่มันจะหล่น
อุ้ยเยอะนะเนี่ยโอ้
ถ้าบีบมันยังไม่นิ่มอ่ะ
เก็บไป
อุ้ยลูกใหญ่นี่ข้างบนเนี่ย
ใช่ลูกมันเริ่มเลย
เออ
เอาเอามันลงไม่เรียกอะไรนะแต่งมันลง
อันนี้น่าจะเต่งแล้วอ่ะ
นั่นน่ะอันบนน่ะแต่ง
มันมะนาวยักษ์เปล่าวะเพชร
ไม่น่าใช่นะพี่โจ้ลูกแค่นี้แหละ
อันนี้ก็น่าจะได้แล้วเนี่ย
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนสุด
ไปดูต้นนั้นทีกำลังสวยเลย
มะนาวเหรอเอาไหนไหนไหน
พี่โจ้พี่โจ้พี่โจ้เด็ดลูกข้างบนสุด
โอ้จะสุกแล้วเนี่ย
จะสุก มะนาวมีสุกด้วยเหรอคะ
ฮะเอา
เหลืองเหรอ
มีเหลืองเหลืองตัว
อ๋อก็สุกดิ
โอ้
ถ้ามันแก่เต็มที่มันก็เหลือง
นึกว่าฝรั่งนะเนี่ย
ใหญ่นะลูกเนี้ยใหญ่
เออ
ทำไมมันเหมือนฝรั่งเลย
<laughs> เปลือกหนา
มันเหมือนฝรั่งขี้นกเลยอะ
อืมไหนไหนต้นไหนอีกพี่พร
นู่นนะต้นนั่นนะ
ของอาจารย์ปานีเหรอ
ครับ
ไหนมาเบิ่งหน่อยมาเบิ่ง
อุ้ยมะนาวยักษ์นั่นน่ะ
เฮ้ยเพชร พี่ว่าอะไรรู้ไหม พี่ว่าน้อยหนามันจะดีว่ะ น้อยหนาขึ้นหลายต้นมากนะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นที่เราซื้อน้อยหนามาถูกต้องแล้วแต่ว่า
มาปลูกปลูกแถวนี้แหละ
เพชรปากช่องนะ
เออเนี่ย
มาปลูกแถวนี้แหละ
ลูกลูกใหญ่ๆอ่ะพี่
พี่พร
ครับ
พร
ฝากดูแลน้อยหนาเลย
ขายได้นะน้อยหนานะ
แสดงว่ามันจะได้กิน เราเอามาอีกแต่แต่แต่อยู่ตรงตรงต้นไอ้ต้นนู่นน่ะมันมีน้อยหนาอยู่สามสี่กอนะ
อืม อันนี้อหย่างฮะ
เออ
ชมพูปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชมพู่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะพี่ลิน
ตั้งหลักได้แล้ว อ๋อชิงเหรอ
มะเดื่อเออลูกชิงลูกชิงเฮ้ยมันโตนะ
ลูกชิงอ๋อ
มันโตนะเนี่ย
เฮ้ยลืมไปเลยว่าเขาเป็นชิงเนาะเขาโตเร็ว
ฮะออกลูกแล้วเหรอ
ออกลูกตามลำต้นชิงออกลูกตามลำต้น
เออที่แฟนรายการก็ส่งมาให้นั่นแหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอแก่แล้วเก็บไปกินกับแกงได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเก็บไปกินกับแกงได้
ใช่ที่แฟนรายการก็ส่งมาให้อ่ะ
ชิงชิง อืม
แต่มัน ตรงนี้ท่าทางดินจะดีอยู่เนาะเพราะต้นไม้ยืดตัวดีจัง แต่ไอ้ต้นนี้สิไม่ได้เรื่องเนี่ย เนี่ย
คืออย่างน้อบันลูกว่าเหรอ
มันกำลังขึ้นไง
มันปู
ไม่ใช่ไม่ใช่มันปูพี่
ว่า
เอาเลย
ใช่
อืม
เอาว่าอ๋อยาย คุณยายทรายเอามาปลูกแน่เลย
ลูกว่าก็นกก็จะชอบหน่อยเนาะ
แต่ได้นะขอให้มันขึ้นเถอะเนี่ยเหรอพี่พร
โอ้
ใช่
เอ้าทำไมไม่ยักษ์อ่ะ
ของอาจารย์ปานีกับมาอยู่นี่กับไม่ยักษ์เนาะ
ไม่ยักษ์แปลกกลายพันธุ์เฉยเลยค่ะอาจารย์
อืม
มันต้องยักษ์เหมือนข้างสวนพี่พี่มืดอ่ะ
มัน มันขึ้นใหม่หมดเลยเนี่ย
โอ้มันกำลังแตกใหม่กำลังงาม
อ๋อ
แต่ก่อนตะลินว่าจะมันจะตายแล้ว
เออมันขึ้นใหม่
อืม
เนี่ยใบมัน พี่เอานั้นมาขีด
เอออุ้ยใบงามจริงนะพี่พร
ใบขึ้นใหม่หมดเลยเนี่ย
เอาอันล็อตนี้อาจจะทิ้งไปก่อนเนาะหรืออาจจะยังไม่โตฮะ
ได้อยู่นี่ มันก็อาจจะ โอ้สามลูกนี้เอาไหม
แก่แล้ว
อ๋ออ๋อนี่ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
หมดเลย
เอาแต่ไม่ยักษ์เนาะเออ <laughs> อาจารย์มาอยู่นี่เล็กเหมือนเจ้าของสวนหมดเลยจ้ะ
เอ อยังไงครับอาจารย์ครับของอาจารย์ว่าใหญ่ฮะ
<laughs> เออ
มาอยู่นี่กลายเป็นมะนาว ลูกเล็ก
ลูกที่ติดมายังยักษ์เลยนะแต่ว่ามันร่วงไปแล้ว
อืม อืม ไป
หมีไปไหนมา ไปไหนมาหมี
สัญจร
โอ้โห ทำสัญจรยังกับรายการโทรทัศน์เลยนะ แหมไม่ต้องเลย ไปนู่นไป
ไอ้ที่ผมบอกว่าที่นี่น้อยหนาน่าจะถูกกัน น่าจะถูกเรื่องแล้วล่ะ คุณมาดูนี่สิ มาดูต้นน้อยหนาต้นนี้ที่บอกว่าจะตายแหล่ไม่ตายแหล่
โอ้ยออกแล้วเหรอว้ายออกลูกแล้ว
จะตายแหล่ไม่ตายแหล่คุณแม่ทองนาค คุณแม่คุณแม่จะได้กินน้อยหนา
นี่น้อยนานะ นะอ้วนปลูกไว้
ของน้าอ้วนน่ะ
ปลูกสิบต้นรอดมาต้นหนึ่งโอ้เป็นพุ่มเป็นพวงค่ะ
เออ แรกๆสิบต้นมันไม่รอดนี่แสดงว่าดินมันไม่ยังไม่ได้เนาะ
อืม อันนี้ได้ละ
มันรอดชีวิตมาได้หนึ่งต้นตอนนี้งามเลย
โอ้ย
ปัญหาคือมันมาสุมกันอยู่กับต้นมะม่วงเลยคราวนี้
<laughs>
มีมะม่วงอีกสามต้นสุมอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง
ตอนปลูกอะเขาเล็กไงก็เราก็ไม่รู้ว่ามันใกล้กันเนาะ
อื มเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นเนาะ
มะม่วงสามต้นจะเป็น
อุ้ยมีลูกดูสิ
จะหงำน้อยหนายังคักเด้อพี่น้องบ้านนี้ เออ ทำเมนูอะไรดีคะแม่ครัว
จะหมกหน่อไม้ค่ะ
หมกหน่อไม้ แล้วอันนี้อะไรนะเนี่ย จะใช้เหรอ
เปล่าไปเอาออกจากตู้เย็นมา
อ๋อ
อันนี้จะใส่ต้มยำ จะจะ จะทำข้าวทอดยำแหนมให้กินวันนี้
ใส่พริก อันนี้พริกแม่ทองนาคนะคะ ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกปลอดสาร ส่วนนี้ทอดผสมกับ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะ พริกใบมะกรูดนะคะ มีนะ ใครอยากได้พริกปลอดสารนะคะ แม่ทองนาคเขามีผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ข้าวหมกหน่อไม้จ้าเช้านี้ มีเนื้อหมูด้วยใช่ไหม
ใส่หมูสามชั้นค่ะ
หมูสามชั้นเป็นหน่อไม้สวนข่าอ่อน
ผ่าอ่อนเข้าไป
ข่าอ่อน
หอมแด
หอมแดงโอ้
ง
สัมมาปิผักเลยนะคะ นี่คือหมกหน่อไม้สูตรแม่ครัวเพชรพริก
หมกหม้อจ้ะ
เป็นหมกหม้ออ๋อไม่ต้องห่อตองเนาะ
จ้ะ
โอ้ห่อตองมันน่าเด็กกินมาสั่น
<laughs>
โอ้โห ดูดูดู
น้ำพาล่ะ
อ่าปรุงรสจ้า ใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคอย่างเดียวเลย
อืม
ให้เขาควงมา
นี่ เออใส่ข้าวคั่วก็ได้ถ้าลืมข้าวเบื่อ
มีอยู่หรือ
มีอยู่นะ อืม เดี๋ยวดูนะคะความเข้มข้นของ น้ำห่อหมก
อ๋อ น้ำเข้มข้นขึ้นมาเลย ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวค่ะตอนนี้ เดี๋ยว
สูตรนี้แม่ครัวเขาจะใส่ข้าวเบื่อนะคะแต่ว่าลืมเอาลืมเอาข้าวเบื่อไว้ก็ใส่ข้าวคั่วแทน
ใส่ข้าวคั่วแทนค่ะ
พอให้ความเป็นหอมแล้วก็เนื้อน้ำมันจะเหนียวหนึบเนาะ น้ำข้นๆ
ได้ อยู่ไกลก็ได้ไม่เป็นไร เอาโรงเรียนที่เรารู้จัก อย่างที่รู้เขารู้จักโรงเรียนที่ไหน
ใส่ผักจ้าจ้า
อ้าวใส่ผัก โอ้มีใบแมงลักผักชีลาวแอนต้นหอม
ต้นหอมจ้ะ
ไหนบอกว่าผักเยอะไม่เยอะเลย
พอพอยุบไปไม่เห็นผักเลยเนาะ
ใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยค่ะ รสอื่นได้ละ ให้นัวกว่านี้นิดนึง โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ว้าว
ไง ในสวนทั้งนั้นเลยยกเว้นหมูนะไม่ได้เลี้ยงนะคะ
เลี้ยงหมูไม่ไหวครับ
ใส่น้ำปลาร้าหอมไหมหอมเนาะ
หอมมากอ่ะเดี๋ยว
น้ำปลาร้ากับ
เดี๋ยวมีไอ้นี่
เกลือนิดหน่อย
เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ใส่ข้าวเบื่อบ่ล่ะ
ใส่ข้าวคั่วแทนลืมลืมทิมข้าวเบื่อไว้บัดซัน
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรหรอกใส่ก็ใส่ก็จะ นุ่มๆนี่
สาว
เป็นตะกินคักพี่น้องหอม
บ้านนาหนีดงพงป่ามาไกลแสนไกล แปลกนักผู้ชายมักมาเกี่ยวไม่อยากจะเลี้ยวให้เสียวหัวใจ เมื่อวานหนุ่มนั้นก็มาแก๊งโตโยต้าไม่รู้ว่ามาจากไหน เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่าคนรู้แต่หน้าไม่รู้ใจ